หนูมีอยู่ครับ หนูมีอยู่นี่ พี่น้อง เบิ่งฮูครับผม ฮูเป็นแปนใหม่ๆอยู่นะครับนี่ ครับ ไป เดี๋ยวไปดูมุ้งดักกุ้งครับผม อยู่ข้างนอกสองหลังครับ สวัสดีครับ สวัสดีพบพ้อกันตอนเช้าครับผม อากาศเย็นๆครับ ยามเช้า สายๆมาก็ฮ้อนครับ ทางสระแก้วครับผม พาท่านผู้ชมออกมาหาอยากหากินคือเก่าครับมื้อนี้ ใส่กับดักหนูไว้เมื่อวานนี่จักแปดเก้าหลังนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ ก็ใส่ไว้หลายจุดนะครับผม ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมานให้ได้รับชมหรือเปล่านะ จะได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำหรือเปล่านะครับ หนูรอบนี้ก็ได้ ไปครับผม รอบก่อนก็บ่ได้ บ่หมาน นี่ครับ ใส่นำข้างสระป่าอ้อยนี่แหละครับพี่น้อง ไปดูนำกันครับผม เป็นจั่งใดน้อรอบนี้พี่น้อง คนมาใส่ครับ ห้อยคนมาใส่ กับผมยังอยู่บ่น้อบัดนี้ ดูนำกันไปเรื่อยครับผม ใช่ล่ะ นี่บ่ได้ใส่บ่น้อ ไปไปไป เบิ่งกันไปเรื่อยครับผม นี่หลังแรกของเฮา กับดักผมยังบ่ โอ้ ยังอยู่ครับผม แต่ว่า โอ้ เห็นข้าวโพด พี่น้อง กินข้าวโพดเกือบเบิดครับผม เป็นหนูซิ่งบ่ เก็บเด้อครับผม เก็บ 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 บ่คือดอกครับ ฮอยคนใส่เป็นยำๆอยู่นะครับ คนก็หาอยากหากินเนาะครับเนาะ สู้ชีวิตกันไป แต่ละคนก็ได้ หลังที่สองครับ ที่สองก็เงียบปิด ไปดูอีกหลังหนึ่งครับผม ค่อยย้อนออกมา ทิ่มนี้ละ หลังนี้ก็ได้ อีกหลังหนึ่งอยู่พี้ครับ จุดนี้ใส่ไว้สามครับผม พี่ หลังหนึ่งอยู่พี้ กับดักทำงานครับผม เฮ้ย กับดักทำงานครับ บ่โดนครับผม อุ้ย อุ้ย นี่ครับ บ่โดนครับผม กับดักทำงานอยู่ แต่ว่าเป็ดแถวนี่มันเป็นมุนๆอยู่นะครับนี่ ป่าหญ้าแถวนี่ โอ้ย เสียดายครับ ไม้นี่ไกลโพดนะครับพี่น้อง มันก็บ่มีหม่องใส่หลายนะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บไปก่อน เดี๋ยวจั่งใดค่อยมาเบิ่งอีก ไม้แบบนี้นะครับผม ไปเบิ่งไม้ต่อไปครับผม สระครับผม ก่อนสิไปดูอีกหมายหนึ่งนะครับ ดักกุ้งดักปลาซิวไว้ครับ มื้อวาน มื้อก่อนนี่แหละครับ ก็ยามหลายรอบแล้วครับ แต่ว่าสิอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำนะครับ รอบนี้ กับดักหนูนี่แหละ ใส่ไว้สี่หลังครับผม มุ้งเฮาก็มีหกหลังครับ ตอนแรกขาดมุ่นเบิดนะครับ สองหลัง เหลือสี่หลังครับผม พอได้ใส่ พอได้หาอยากหากินเนาะครับเนาะ เอ้า มีปลาซิว มีกุ้งเขาบ่ โอ้ คือเป็นหนักๆ พี่น้อง อู้ เทาครับ อู้ ปลาขาวหลายอยู่ครับ เทา เทาพี่น้อง สระนี่มีเทาครับ ปลาขาวตัวงามเลยครับ เดี๋ยวติเก็บแล้วนะครับบัดนี้ หมายที่สองครับผม <coughs> สระข้างป่าอ้อยคือกันครับนี่ ใส่ไปนี่นะครับ มันกะยามมาสามหลังแล้วครับ อยู่นี่ประมาณห้าหลังครับผม ดักกุ้งเฮาก็อยู่นี่สองหลังครับ นี่หลังหนึ่ง แล้วมุมพุ้นหลังหนึ่งนะครับ อาศัยหากินหลายๆ อย่างครับ ได้แนวหนึ่งก็ยังดีนะครับเนาะ ได้อย่างเสียอย่าง บ่ได้อย่างก็ยังไคอยู่นะครับ หาอยากหากินกันเนี่ยนั่นแหละครับ ต้องหาหลายๆ ที่นะครับผม พอได้อยากได้กิน พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับ เลี้ยงครอบครัวนะครับ หาเอาอาหารนะครับ ไปลุ้นนำกันครับผม นี่แหละ หมายของเฮาก็ได้ หลังแรกอยู่พุ้นครับผม หลังแรก บ่มาครับผม ผมใส่อีกเด้อครับ แถวนี้หนูมีอยู่นะครับ บ่รู้จะติดกับดักเฮาหรือเปล่านะครับผม แถวนี้มีหนูอยู่ครับ ครับ หกเนี่ยจักหน่อยแล้วครับผม หลังนี้กับดักทำงานครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนครับผม กับดักทำงานครับผม ครับ สองหลังแล้วครับผม เมื่อกี้นี่ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับผม ได้แล้วครับตัวหนึ่ง บ่ได้ถ่ายทำให้ดูคักเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดยากครับคลิปก็ได้ ยื่นอุทธรณ์ยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ครับผมก็ได้ แถวนี้ได้ใส่บ่เนาะพี่น้อง คือจังหมายไว้อยู่ นี่อยู่ข้างหน้า น่าจะอยู่ข้างหน้าครับผม นะครับ การหาอยู่หากินของหนุ่มอุบลคนสระแก้วก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ยากลำบากแน่อยู่เด้ครับพี่น้อง ได้หลังนี่ โอ้ ใส่แบบปากฮูบ่มาเลยครับนี่ พี่น้อง บ่มาเลยครับ ใส่อีกเด้อครับผม หลังนี้จังได๋ หลังนี้ก็บ่มาครับผม โอ้ย ไปเบิ่งนะพี่ครับ หลังนี้เป็นไง หลังนี้ก็บ่มาครับผม โอ้ย คุณครับ หลังหนึ่งอยู่ข้างบนครับ หลังสุดท้ายครับผม ไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับผม มีความหมายแล้วล่ะครับ หนึ่งแต้ม หนึ่งหางแล้วนะครับ ได้หลังนี้ บ่มาครับผม เนี่ยพี่น้อง โอ้ หนูไปตะเข่าอยู่นะครับ บ่เข่าครับแถวนี้ ได้ตัวเดียวครับผม ไม้นี่ได้ตัวเดียว แต่ยังถือว่ามีความหมานครับผม โชคดีอยู่ ได้กับข้าวกับน้ำแล้วล่ะครับ <coughs> กับข้าวส่วนมากก็มีแต่แม่บ้านเฮ็ดนะครับผม ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ด บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แต่ว่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็บ่ได้ถ่ายให้รับชมนะครับ แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดนะครับ ก็เลยเพิ่นก็บ่ได้ถ่ายนะครับ เพิ่นบ่ค่อยถนัดนะครับ เรื่องเฮ็ดคลิปนะครับ หนูมีอยู่ครับ หนูมีอยู่นี่ พี่น้อง เบิ่งฮูครับผม ฮูเป็นแปนใหม่ๆอยู่นะครับนี่ ครับ ไป เดี๋ยวไปดูมุ้งดักกุ้งครับผม อยู่ข้างนอกสองหลังครับ นี่แหละครับ ผลงานของเฮาครับผม บ่ให้เบิ่งหลายครับผม เอาแค่นี้เนาะครับเนาะ พอได้รู้ว่าได้ผลงานนะครับผม
นี่นะครับ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับผม
จังได๋พอลง
ได้หนูมากับผัดประมาณ
เพราะว่ามัน
กินข้าวกินน้ำนะครับ
ลุงหนูเนาะว่า โอ้ สอนสมศักดิ์เอากินหมดแล้วว่าซั่นว่า